แก้ไขเพื่อที่จะได้รับความร่วมการแข่งขันกีฬาทุกประเภทในระดับที่สูงขึ้นต่อไป ในนามองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนขอขอบพระคุณท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่ตำบลตะเคียนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนพนักงานส่วนตำบลตะเคียนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพทั้งสองแห่งสมาชิกอพปร และพี่น้องชาวตำบลตะเคียนทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเป็นการให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นที่เหมาะสมแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานได้มอบรางวัลให้กับทีมที่ชนะการแข่งขันกีฬาและกล่าวปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดตะเคียนครับครั้งที่ 20 ประจำปีพุทธศักราช 2560 กราบเรียนเชิญค่ะ
ครับณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรองสงัดพวงเงินนะครับเกียรติมอบรางวัล นะครับให้แก่นักกีฬาครับ กีฬาพื้นบ้าน ประเภทวิ่งผลัดกระสอบนะครับรางวัลชมเชยได้แก่ 2 บ้านสกลครับ รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่หมู่ 3 บ้านดุลครับ
สองรอบแล้วสองรอบแล้ว
รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ หมู่ 6 โคกวัดครับ
นี่ตั้งหลังพี่
รางวัลชนะเลิศวิ่งกระสอบ ได้แก่หมู่ 9 บ้านตะเคียนครับ กีฬาพื้นบ้านวิ่งผลัดอุ้มลูกโป่งใส่น้ำนะครับรางวัลชมเชยได้แก่หมู่ 7 บ้านโพทองครับ
เดี๋ยวว่าสม อุ้มโอ่งเงี้ยนี่
รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่หมู่ 2 บ้านสกลครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ หมู่ 9บ้านตะเคียนครับ
ประเภททีมอะไรทั้งเขาหากิน
รางวัลชนะเลิศได้แก่หมู่ 1บ้านตะเคียนครับ กีฬาพื้นบ้านประเภทปิดตาตีปี๊บรางวัลชมเชยได้แก่หมู่ 4ใหม่หนองเย็นครับ รองชนะเลิศอันดับ 2ได้แก่หมู่ 2บ้านสกลครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีมอบต.ตะเคียนครับ รางวัลชนะเลิศ ปิดตาตีปี๊บ ได้แก่หมู่ 9บ้านสกลครับ อ๋อบอกไปครับหมู่ 9บ้านตะเคียนครับ แล้วการนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่คำมีสาวทองครับให้เกียรติมอบรางวัลนะครับ กับนักกีฬานะครับ กีฬาชนิดกีฬาเซปักตะกร้อประเภทประชาชนชายทั่วไปครับรางวัลชมเชยได้แก่หมู่ 5บ้านร่วมราชครับ รองชนะเลิศอันดับ 2ได้แก่ หมู่ 4ใหม่ดงเย็นครับ พร้อมถ้วยรางวัล
ลืมถ้วยลืมถ้วย
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ หมู่หนึ่งบ้านตะเคียนครับ รางวัลชนะเลิศเซปักตะกร้อประเภทประชาชนชายทั่วไปตะเคียนครับครั้งที่ 20 ได้แก่ บ้านตะเคียนหมู่ที่ 9 ครับ ใช่บอก
มาดิ รับรางวัลแล้วนี่
ครับผม
ไอ้ยาขอแสดงความดีใจด้วย รางวัลอะไรบอกด้วยรางวัลอะไร
ออกไปครับ
วันนี้เราเตะตะกร้อชนะนะครับ
รางวัลชนะเลิศ
เซปัตตะกร้อเซปัตตะกร้อ
ตะกร้อประชาชน ทั่วไปนะครับได้แก่สกลพัฒนาหมู่ที่ 8 ครับ
ยามันจะตกของเขาลูก ไม่เอา เยี่ยมครับผม
ถ้าผิดก็ทักท้วงได้นะครับ
ครับขอบคุณมากปิดงานอบตแล้วนะครับ
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย สวัสดีครับท่านอบต.สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน ได้กี่ซองแล้วท่าน ได้3 ซองแล้วครับ3 ซอง เมากุ้งเลยบอก
ขอกราบเรียน ครูใหญ่โรงเรียนตชดนะครับ คุณหญิงสุภาพดาเกษมสันต์ครับให้เป็นเกียรติมอบรางวัล
อ้าวคุณช้างเราหมู่ห้าตัวนี้
ชนิดกีฬา ตะกร้อประเภทประชาชนหญิงทั่วไปครับรางวัลชมเชยได้แก่ตะเคียนหมู่ที่ 1 ครับ
ที่หนึ่งบ่ อ้าวบอกเลยประกาศด้วยที่หนึ่ง ของอะไรเยาวชน
ครับลบลาบเยาวชนที่หนึ่งครับ
โอเค
บอลโลกครับบอลโลก โอ้โห
รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ตะเคียนหมู่ที่ 9 ครับ
มันก็อันดับหนึ่ง
มาเด่นถือเลย ถืออะไรวางลงคืนเลย เอาลงคืนครับเอาลงคืน อันนี้หมู่หก
ครับโอเคครับ
อันนี้ชนะ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่
ชนะรางวัลอย่างนี้ ชนะอย่าง
บ้านรุนหมู่ที่ 3 ครับ
ชนะฟุตบอลครับ
ของอย่างเยาวชนพ่อบ้านพ่อเฒ่า
พ่อบ้านได้ที่สองครับ เด็กหน่อยได้ที่หนึ่งครับ
เด็กหน่อยคืออย่างยุวชน
ยุวชนครับ
ที่หนึ่ง
ครับ
สวัสดีครับด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีด้วย
ครับ
โอ้โห หมู่หนึ่งนี่
รางวัลชนะเลิศ
โอ้ยหมู่หกสุดยอดเลยว่ะ
กีฬาเซปักตะกร้อประชาชนหญิง
นะหมู่เจ็ดนะ
ตะเคียนครับครั้งที่ 20 ได้แก่ร่มราชหมู่ที่
เจ็ดนะครับ
5 ครับ
เอาเจ็ดมาเจ็ดเลย
น้อง
เดี๋ยวไปตามคิวหนูไปตามคิว
ตามคิวค่ะตามคิวบ้านพี่สวย
โพทองหมู่เจ็ดหาว่าไงชนะอะไรบ้าง
เยอะค่ะเยอะ
ต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานสภาครับท่านเสถียรธรรมสุขครับ
เยอะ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 คืออะไรเยอะคืออะไร
ให้เกียรติมอบรางวัล ชนิดกีฬาเปตองนะครับรุ่นประชาชนหญิงทั่วไปครับรางวัลชมเชยได้แก่
ปีนี้อยากให้
ใหม่ดวงเย็นหมู่ที่
ได้ครองแชมป์บ้างค่ะก็เลยไม่ค่อยอยากได้อะไรเท่าไหร่ค่ะ
4 ครับ
วอลเลย์บอลที่หนึ่งค่ะ
พูดมาอีกพูด
ชอบบ้านสกลเบอร์2เลย
โอเคค่ะโอเค ไปต่อไหมให้ไปต่อไหมหรือว่าอยู่นี่ก่อน
คะ
ให้ไปต่อไหมหรือว่าอยู่นี่ก่อน
รองชนะเลิศอันดับ 2ได้แก่ตะเคียนหมู่ที่ 9 ครับ
ฮะ เอาว่าไงจ๊ะ ได้อะไรบ้าง
ได้แต่ความงามครับได้แต่ความหล่อได้ความหล่อ
ความหล่อ
หล่อจริงครับดูผมครับผมหล่อ ดูแค่ทรงผม
รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่สกลหมู่ที่
ไหนความหล่อความหล่อ
2 ครับ
จะมาแล้วอันนี้ครับ ผมนี่เก่งครับได้เล่นบอลได้
ติดตามยังติดตามยังเนี่ย ติดตามช่องนี้ยัง
คนตามอะไรครับ
ติดตามช่องนี้ยัง
ยังติดตามช่องนี้ยังครับ
ติดตามยังติดตามยัง
รางวัลชนะเลิศเปตอง รุ่นประชาชนหญิงทั่วไป ตะเคียนครับครั้งที่ 20 ได้แก่บ้วนราชหมู่ที่
เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็น
5 ครับ
อันนี้มีอะไรโชว์บ้าง ไหนมีอะไรโชว์เอามาดิเอามาสิเอามาสิ มีอะไรโชว์ครับผมเป็นกีฬาอบตครับผม ต้านภัยยาเสพติด ไหนโชว์โซ่โซ่โซ่หมูเก้าหมูเก้าวิสัย
ครับเชิญท่านประธานสภาต่อเลยนะครับขอบคุณครับ
ไหน ไอ้ยา
กีฬาเปตองประเภทประชาชนชายทั่วไปครับรางวัลชมเชยได้แก่โพทองหมู่ที่
ได้รับรางวัลหลายเลย
7 ครับ
ครับผมกับเป็นการแข่งขันกันระหว่างอบตครับผมเป็นกีฬาตะเคียนครับ ครั้งที่28ครับผม ประจำปี2560วันที่ 14 ถึง 22
รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ตะเคียนหมู่ที่ 9 ครับ
22มีนาคม25เอ้ยทุกปีครับผม
รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่สกลพัฒนาหมู่ที่ 8 ครับ
เนี่ย ในว่าไม่ได้รับรางวัล
รางวัลชนะเลิศ เปตองประเภทประชาชนชายทั่วไปตะเคียนครับครั้งที่ 20 ได้แก่โคกวัดหมู่ที่ 6 ครับ ครับขอขอบพระคุณท่านประธานสภานะครับ ในการนี้ขอเรียนเชิญท่านรองนายกครับท่านพงษ์ทวีโภคครับ ให้เกียรติมอบรางวัลให้แก่นักกีฬาครับ เปตองรุ่นยุวชนชาย รองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ ร่มราชหมู่ที่5ครับ รองชนะเลิศอันดับ1ได้แก่ โคกวัดหมู่ที่6ครับ รางวัลชนะเลิศ กีฬาเปตองรุ่นยุวชนชายตะเคียนครับครั้งที่20ได้แก่บ้านรุนหมู่ที่3ครับ เรียนเชิญท่านรองพงษ์ทวีภพต่อเลยนะครับอีกประเภทครับ รางวัลชมเชยกีฬาเปตองยุวชนหญิงได้แก่สกลพัฒนาหมู่ที่8ครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ สกลหมู่ที่2ครับ เลิศอันดับ1ได้แก่ตะเคียนหมู่ที่9ครับ รางวัลชนะเลิศเปตองรุ่นยุวชนหญิงตะเคียนครับครั้งที่20ได้แก่บ้านรุนหมู่ที่3ครับ ครับขอขอบพระคุณท่าน ทองพรหมทวีโภคนะครับที่ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักกีฬาครับ การนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นีมันเรกครับ